ข่าวเด่นวันนี้นะคะ วันนี้เราจะพาพวกคุณมาลุ้นระทึกในการฆาตกรรมการฆ่าที่น่ากลัวที่สุดเลยค่ะ มันเป็นเรื่องอะไรเหรอคะ ก็คือภาพยนตร์ที่เรื่องคืนหมีฆ่าฆ่าทำไม ใครเป็นหมีทำไมต้องฆ่า มันน่ากลัวขนาดไหนนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ที่ชอบภาพยนตร์ที่ แบบระทึกน่ากลัว สยองขวัญต่างๆนี่นะคะ มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ มีการฆ่ากันอย่างโอ้โห ดุเดือดแล้วก็แบบขณะที่นั่งชมเนี่ยโอ้ยใจหายใจคว่ำค่ะระทึกตลอดเวลาเลยคิดว่าโอ๊ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยคือดูไปแล้วปิดตาไปคือเป็นคนเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็กลัวค่ะแต่ละฉากแต่ละฉากท่านที่ชอบความหวาดเสียวสยดสยองอ่ะเรื่องนี้นะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยค่ะนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ ให้มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ คืนหมีฆ่า ฆ่าทำไมใครคือคนฆ่าและใครคือหมีตัวนั้นมาติดตามกันให้ได้นะคะ เชิญเลยค่ะ